สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยอยู่กับผมดังเต้เกมเมอร์ วันนี้ผมจะมาทำการมา ดูใช้ชีวิตกัน ตอนนี้ ทุกคนถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็กระดิ่ง ด้วยนะ โอเค เราจะเริ่มไปเลยใน3 2 1 0 ตอนคุบอยบาดเจ็บ ถึงแล้วนี่นะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไปดู 2022คุณบอย
แล้ว
ไป
โอเคมาลง
ระวังระวังระวังตกระวังเตก ระวังเตก
เดินลงบันได
เดี๋ยวเรา
เราว่าเราจะ ลงมากินข้าวกันดีกว่า
แต่เรายังไม่กินแต่เรายังไม่หิวเลยนะเดี๋ยวเราจะเปิด
โอเค
นั่นเดี๋ยวเราก็หิวเหมือนกันเนี่ยแหละแต่เราจะเปิดโทรศัพท์เพื่อหา
หาเมืองใช่ไหม
เพราะว่าเราเห็นเหมือนจะมีเมืองใหม่เมืองนึง หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะ
อืม
เปิดโทรศัพท์ ติ๊ด
ข้าวกันไป
ทำด้วย
ไปเพราะไปรอเลยเดี๋ยวเราทำให้
โอเคกันไปกันได้ก็ได้
เปิดว่าเดี๋ยวเปิดมันอันนี้ดีกว่า หาเมือง ใหม่ กดอู้เต็มเลยเมืองไม่เอาไม่เอาไม่สวยไม่สวย อันนี้ก็ไม่สวย เมืองนี้เอ้ยเมืองนี้เมืองเรานี่นะ เรื่องมาเจอเมืองเราได้ไงเนี่ย ไปดูเว้ย เจอยังนะเจอยังนะเอาเจอแล้วนี่นะเจอแล้วอู้สวยมาก เฮ้ยดู2022ดูนี่ดิ บ้านเมืองราคาเมืองนี้นี่สวยมากนะ
ใช่ใช่ใช่อู้มีหิมะตกด้วย
น่าจะได้ ไม่รู้จะได้ไปวันไหนนะ เดี๋ยวเราเก็บของเลยปะ
อืม
เก็บของเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวกินข้าวแล้วเก็บของเลย
กินข้าวเก็บของแต่ยังไม่ไปแค่นั้นแหละ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ไปพรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้
เดี๋ยวไปในสองเดี๋ยวไปในอีก3 วันหน้าไหม
โอเค
เออก็ได้ก็ได้
โอเค พอเรากิน พอพวกเรากินข้าวเสร็จพวกเราก็ไปเก็บเลย ไป
โอเคโอเคเก็บของไว้
เก็บของก่อน เก็บของไว้ก่อนไง ข้างหลังก็สวยนะดูดิ แสงสว่าง แล้วทะเล แล้วดูน้ำทะเลสิโอ้โห แล้วว่า สวยนะตอนมืดอะ
อืม ยอด
น้องพวกเขางี้พวกเราใกล้เขาเลยแล้วลมมันแรง
ใช่ใช่
เอ้าครูบอยกำลังหาข้าวอยู่ล่ะ
ใช่กำลังหาจะบอก
อ๋อ
เอาละ
อืม อืมเฮ้ยครูบอย
ครูบอย หาไม่เจอเลยเหรอ
ฮะ
มีพิซซ่าอยู่แต่ว่ามัน เราแช่เย็นไว้หลายวันแล้วมันไม่ได้อร่อยเลยเราทำใหม่
อืม
ลองไปทอดอีกรอบดิ
เข้าห้องน้ำกันวะโอ้ย
ไม่ ทอดไม่ แป้งแป้งไปนั่งรอเลยไปนั่งรอเลยแป้ง
ปื้
แป้ง
มัน5 ทุ่มเลยนะเนี่ยฮะมัน5 ทุ่มแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ดูดิ5 ทุ่มแล้วเนี่ย
รอแป้ง
รอข้าวมา5 ทุ่มเลยเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันไปทำงานดีกว่า ทำงานเก็บเงิน ว่า ถ้าเกิดเราเห็น ที่จะพาถ้าเกิดจะไปเมืองใหม่อ่ะเราว่าต้องซื้อของประมาณ 2,000ฮะ ดอกไปไม่
อะไรเหรอ
อะไรเมื่อกี้ เป็นไร
มีอะไร
เป็นไร ครูบอยเป็นอะไรเมื่อกี้
นึกว่าไฟไหม้
เออ
ไม่มีอะไร
เอา ครูบอยอะไรไม่ใช่ครูบอยดิ เอ้ยหนู2012เราเห็นนะถ้าเกิดไปเมืองใหม่อ่ะ ราคาตั๋วไปอ่ะ2,000โหแพงอะไรขนาดนั้นเนี่ย
2,000เองไม่แพง2,000
ตอนนี้เงินเรายังไม่พอเลยเนี่ย มีตั้ง1,000
โอ้เงิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป
แล้วไม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปนี้ดีกว่า ไปทำงาน ข้างๆตึกนั่นน่ะ เดี๋ยว
ได้ของแถมด้วย
กิน โอ้ไปซื้อมาจากไหนเนี่ย
เนี่ยเงินเนี่ยเงิน เต็มเลยเนี่ย
เงินเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ยเงินเต็มเลย
โอเค
เรามีเงิน ตอนนี้เงินเราของเราที่พ่อเราให้มาประมาณ100,000ได้
เอ้ยครูบอยแล้วค่าเช่า
แล้วเราไปซื้อของนี้มา
ครูบอยแล้วค่าเช่ามันไปเท่าไหร่ล่ะ
ที่นี่ค่อนข้างแพงด้วย ภาษีที่นี่ก็ค่อนข้างแพงด้วย
อืม เดี๋ยวไม่อีกกี่วันที่เขาจะไล่พวกเราออก อย่างนั้นเนี่ย
3 วันละกัน
เดี๋ยวเราไปเก็บของกันแล้วกัน
ที่จะอยู่ตลอดไปซื้อแพงมาก
กินข้าวเสร็จแล้ว ช่วยช่วยช่วย อยู่ตลอดไปอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเก็บของในห้องตัวเองกันนะ
ประมาณสักร้อยล้านพันล้าน
เดี๋ยวเราไปเก็บของห้องตัวเองก่อน เก็บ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 
เดี๋ยวไปเก็บห้องเราก่อน
เก็บเก็บ เก็บเก็บ เก็บอันนี้ดีกว่า กระเป๋านี้แล้วก็กระเป๋านี้โอ้โหกระเป๋าทำไมมันเยอะจัง มี iPad มีแท็บเล็ต
มีมีดมีเลื่อยมีปืน
เดี๋ยว จะเอาไปที่นั่นเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยว
มีกรรไกรมีค้อนมีตะปู
โอเคเอากีตาร์ไป เอากระเป๋าด้วย
มีค้อน มีสว่าน
โอเค ต่อไปก็เป็น ข่าวสดนะครับข่าวสดนะครับตอนนี้ก็มีเหตุการณ์ร้ายครับ มีคนฆ่ากันนะครับตายคาที่เลยครับ ตายคาที่
เหตุการณ์ร้ายอะไรดูข่าวแจ๊
คนหนึ่งก็หนี นะครับ เดี๋ยวข่าวอะไรอยู่ข้างนอก
ข่าวพยากรณ์ทางอากาศ
อ๋อ ตอนนี้เหมือนจะมีฝนตกก็เหมือนในเมืองนี้ครับ ขอให้ทุกคนนั้นอยู่ในบ้าน
อากาศที่
อย่าออกไปนะครับ
เหนือที่เมืองเลสตัสซิตี้ จะ
ได้ของมาแหละ
เพื่อเป็นเพื่อพวกนี้ก็จะคือจะมีพายุโหมกระหน่ำเข้ามาโปรดระวังตัวด้วย อย่าออกไปแห่งมาก
โอเคเก็บของเสร็จแล้ว เก็บของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเปิดแอร์ก่อนดีกว่า
นี่อาวุธปืนเราเนี่ยเก็บไปด้วยกล่องสีเขียว
เวลานอน
มีของอาหาร
เราจะโดนฆ่าไหมเนี่ย
เต็มไปหมด
เวลานอนเราจะโดนฆ่าไหมเนี่ย
มีอาหารด้วยมีมีดมีปืนมีขวาน
ผู้คน
มีตะปูมีสว่าน มีปืน
เราแปรงฟันกันเลยว่ะ
ห้องเราไม่มีห้องน้ำต้องไปตรงนี้
โอเค
ห้องไม่มีห้องน้ำ
โอเคเก็บหวีแล้ว โอเคเก็บครบแล้วเราแล้วนี่ มีของดีๆทั้งนั้น แต่2022นี่มันไม่ดีสักอันเลย มีเลื่อยมีปืนมี
เนี่ย
อ๋อแล้วก็มีนะมีเหมือนกันมีเหมือนกัน ยังไม่ไปนะแค่
ไอ้สีเขียวคือเอาไว้พกอาวุธสีดำเอาไว้พกของ
อ๋อ ไม่รู้จะฝนตกนะ
อาวุธหรือ
เดี๋ยว
มีดสว่านอะไรเต็มไปหมด
เรามีกระเป๋าสองกระเป๋าอะ กระเป๋าแรกกระเป๋าเก็บเสื้อผ้ากระเป๋าที่สองเป็นกระเป๋าเก็บเงิน
แปรงฟัน
ทำไมวันนี้ ฟ้าฝน มันจะ ยังไม่มานะ เอ๊ะ เหมือนวันนี้จะไม่มีดาวเลย เอามีแล้ว เอาดาวหาย เป็นอะไรเนี่ย
กระเป๋าใบที่สอง
ว้าว มาแล้วไงฝนมาแล้วไงมืดเลย
โอ้ โห
โอ้โห
ปิดหน้าต่างปิดหน้าต่าง
ไม่ออกจากบ้าน
ฝนตกแล้วฝนตกแล้วฝน
ติด PM 5เนี่ย
โอ้โห
ไม่ออกจากบ้านแล้วติด PM 2.5เนี่ย
โห ตกหนักเลย
โอ้ โหเหมือนปิดหน้าต่างอยู่ เสียงอะไรวะ เสียงใครถือเลื่อย
ไม่
เออนั่นดิ
ใครถือเลื่อย ได้ยินไหมเมื่อกี้ใครถือเลื่อยอุ้ยขาวดำ
ได้ยินได้ยิน เอาขาวดำอ่ะ
ขาวดำ
ได้ยินได้ยินแหละ
ใครถือเลื่อย
เห็นแล้วใคร ครูบอย ขอไปดูบน
ได้มาต่อยดิ
ฟ้า ขอดูบนฟ้านะ
มันไม่ได้ทำอะไร
ว้าว
เฉย
มาเล่น ก็ได้ ก็ได้
มันน่าจะใหญ่แน่นอนอะ ไม่ใช่มันก็น้ำท่วมที่นู่นเลยนะ
มาโคตรเยอะเลย
โอ้เสียงฝน โอ้น้ำท่วมในเมืองเลยใช่ไหมเนี่ย ประกาศเดี๋ยวนะ ครับ ประกาศสดนะครับตอนนี้คือฟ้าฝนจะ
ทำไมสัญญาณเขาไม่ดี
ตอนนี้ ฝนฟ้าคะนองได้จะเข้าที่เมืองฮูเพเว่นแล้วนะครับตอนนี้ รายงานด่วนนะครับ โอ้โห ฝนตกอย่างหนักแต่ตอนนี้ยังไม่ออกจาก เมืองเราเลย ต่อไปน่าจะไปเมืองใหม่แน่นอน
อยู่มา
หนักเลย ข้างนอกฝนฟ้าคะนองหนักเลยโอ้โหหนักมาก
โอ้สวัสดีพ่อกูโทรมาทำไมนี่กำลังทำงานหนักอยู่เลย
หนักมาก หนักมาก
อ๋อโอเค
เดี๋ยว นะเหมือนจะมีใครโทรมาตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ใครโทรมาเนี่ย เดี๋ยวกดรับก่อน อะไรเอ้านุสพันธ์
ชิบหายแล้วฟ้า
เอ้านุสพันธ์ 21โทรมานี่นะ
ฟ้า เนี่ยไม่เจ๊งงานเลย
อะไรนุสพันธ์21อะไรนุสพันธ์21
ไปแล้วเดี๋ยวหมดแต่ต้องทำงานไหมโอ้ my god
นุสพันธ์21ปิดไมค์เหรอหรือสัญญาณขาดหาย
ว่าไง โอ้มาก
นายเธอ
ว่าไง
นุสพันธ์21โทรมาหาเราทำไมเหรอฝนตก ที่เมืองฉันนี่ที่เมือง
เดี๋ ยวฉันจะย้ายเมืองกับเองไปด้วยแล้วเดี๋ยวฉันจะไปเมืองใหม่กับเอง
อ๋อ
ที่เองไปเมืองใหม่เดี๋ยวฉันไปหา
โอเค แต่ตอนเนี้ยเมืองฉันนี่ฝนตกหนักมากแล้วที่เมืองตกหนักไหม ตอนนี้แต่
ไม่ตกนะ
ตอนนี้นายอยู่ที่เมืองอะไรอ่ะ
มีแต่หิมะ
ฮูเฮเว่นเหรอ
เราอยู่ที่เมืองโอเคเว่น
โมกุ แต่เราเห็นประกาศสดใน ข่าวแล้วบอกว่าจะมีฝนตก หนักมากตอนนี้หนักอยู่ที่นี่อยู่
เฮ้ยกว่างานจะเสร็จแล้วทำไมฝนฟ้าดูไม่ค่อยดีเนี่ย
แค่นี้แหละ
อ่ะโอเคบาย ติด
จุด
เดี๋ยวเปิดแอร์
ฝนฟ้าคะนองหนักสุดหลับกันดีกว่า ตี 4แล้วยังไม่ได้ทันนอนเลย
ที่ไหนรอดวะ
งามงาม งาม เอ้าเช้าแล้วน่ะ อ๋อนาฬิกาปลุกเลยเนี่ย โอ้โหตี 4อยู่ เพิ่งนอนไป1 นาที ดีไม่ง่วงนะ เสียงใครทำอะไรอยู่บนห้อง เดี๋ยวไปดูห้องนุส2021ว่าไปทำอะไรดีกว่า อ่ะ นุ2021เหรอ เอ้ยนุ2022ลืมชื่อดิ
ว่าไง
อ๋อ มีใจเกเรด้วยล่ะ อันนี้นาใช่ไหมนี่2022ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นพี่รุ่นพี่
อ๋อแล้วพี่จะแล้วตอนนี้พี่อยู่ไหน
เออ เออเขาไม่รู้อ่ะเราไม่รู้อ่ะอยู่ใน map อยู่เขาเป็นคน
เคยมีคนบอกว่า
คนอยู่ใน map เขาเป็นคนอยู่ในผู้ช่วย map อ่ะ
วันวาเลนไทน์
เขาอยู่ใน map นี้อ่ะ
6 เศษ 6
ไฟดับแต่ว่าแอร์เปิดใช้งานได้ มันคือเอเลี่ยนไฟดับแต่ว่าแอร์ใช้งานได้มันคือเอเลี่ยน
ว้ายไฟกลับมาใช้งานได้แล้วนะไฟเปิดแล้ว ตอนนี้ฝุ่น PM 2.5ยังมีอยู่ เนี่ยไฟ
โอ้ยิ่งหนักกว่าเดิมอีก
แสง ว้าว แสง
สีเขียวอื้อ
โอ้โหแสงเหมือนตอนเย็นเป๊ะ
เราจะเข้าไปในดงแสงเขียว
อะไรเนี่ยแสงอะไรเนี่ย
แสงอะไรสีเขียวโอ้แสบตา
แสบตามากโอ้โหแสบตา
เหลือเกิน มันจ้าสักเหลือเกิน
หูจ้ามากจ้าตอน จ้าทางเขาแต่ทางทะเลอะ
โอ้
ไม่จ้าเลยดำ
เหมือนเดินเข้าไปเหมือนตายอ่ะ
ลองดูอีกทางดิ มืดตื้อตื้อแต่ทางนั้นอะโอ้โห
เหมือนเดินเข้าไปในแสงจะตายอ่ะ
โอ้โหมองไปข้างหลังนี่ แสง มันช่างจ้าทุกคน
ยิงให้หมดยิงให้หมดเสียงอะไรไม่รู้เสียง
อ้าว
อะไรเสียงอะไรแสงอะไรแสงอะไร ไปละ
อ้าวหายไปแล้ว
อ่ะละ แล้วคุณดังเต้หายไปไหนแล้วนี่
เรากำลังยืนดูอยู่ดีๆเอ้า จู่ๆแสงหายฝนก็หายตอนนี้มันน่าไปฮูเฮเว่นแล้ว
ที่เราใส่แว่นตาไม่งั้นแสงตาเราขาดเลย
แล้ว แสงกลับมาแล้ว
เอาไปไม่รู้ถูกเราไปขับรถเล่น
บี พระอาทิตย์มา เปิดบ้านสิ ฝนไม่ตกแล้ว เราไปทำงานกันนะ
อืม
ไปขับรถเล่นให้สบาย โหแล้วคือโอ้โห ต้นไม้ นี่ยังอยู่สภาพเดิมอะไรกันนี่ สภาพเดิม
แล้วทำงานเป็นคนส่งรถ Ford Ranger Raptor Generation ใหม่สามารถสั่งซื้อได้แล้วที่โชว์รูมโตโยต้าทุกสาขา
ปล่อยไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ขับ Ford Ranger Raptor ไม่ใช่ Ford Everest
ตอนนี้เราขับเราถึงที่ทำงานแล้วละ ถึงแป๊บเดียว
เอ็งอยู่ไหนกันเนี่ย
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ สามารถสั่งซื้อได้แล้วที่โชว์รูมโตโยต้าทุกสาขา
นี่เราได้เป็นหัวหน้าได้ไงเนี่ยได้เป็นหัวหน้าเฉยเลย เออได้เป็นหัวหน้า หัวหน้าหาย ไอ้นี่ไงหัวหน้าเรา ไป
ขับแก๊ปแท็กซี่
ทำงาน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  ทำงานทำงานทำงาน ทำงานทำงานเหนื่อยมากเลย
ไปทำงานแล้วเหรอ
ลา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 
ทำงานโดนัล แมคโดนัล นี่ไงแมคโดนัลอยู่นี่
8 โมง8 โมงแล้ว8 โมง
ครับผม
โอ้โหขึ้นรัวๆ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 จะแบบ
Ford Ranger Raptor
ตอนนี้ 7 โมงแล้วเดี๋ยวกินข้าวก่อน
Generation
กลับบ้านเลย ก็เสร็จกลับบ้านเลยดีกว่า
คุณต้องทำงานเป็นแก๊ปฟู้ดชั่วคราว
กลับบ้านกันแล้ว กลับบ้านแล้ว หัวหน้ากลับเร็ว
เดี๋ยวนะ ทำไมแก๊ปฟู้ดที่เราเจออะทำไมแก๊ปฟู้ดที่เราเจอมันปักหมุดอยู่กลางทะเลวะ ยังไม่ดื้อ นี่คืออะไรเนี่ยแกะให้หน่อยด้วยจำได้
เดี๋ยวเรากำลังจะกลับบ้านรถหาย
อ้าวสวัสดีหนู2022ขับรถมาผ่านมาสวัสดีฉันทำงานเสร็จแล้วอะ
เราทำเสร็จแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวฉันจะขับรถไปซื้อกาแฟซะหน่อย
ไปด้วย
เขียวละไฟ นี่ถึงแล้วร้านกาแฟเดี๋ยวไปจอดรถก่อน เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ห้างอันนี้มันห้าง
ว่าเนี่ยสั่งอยู่แล้วพวกเนี้ยใน TikTok อะ
อันนี้ไงโอ้โหมันสวยดีนั่นเนี่ย
นี่มันต้องใช้ดีสิวะ
มีอะไรมั่งเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผิดร้านหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ร้านกาแฟนะ
เออใช่ดิอันนี้มันร้านเบเกอรี่
ตามเรามาร้านกาแฟ
เบเกอรี่
เดี๋ยวตามมาร้านกาแฟตรงไหน
เอารถเป็นอะไร
ตามเรามาว่าร้านกาแฟอยู่ไหนตามมา
โอ้ย ชนกันอีก
ไม่รู้
งานนั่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 น ร้านกาแฟอยู่นี่ผิดร้าน
เป็นห้าง
บอดี้บอดี้
อ้าวสวัสดีสวัสดีครูบอย
มันเราทำงานเป็นแกฟูชั่วค่ะเราเลยเจอแบบเนี้ยมันปักหมุดอยู่ที่กลางทะเลแกฟูเตาอ่ะ
นี่ไงกาแฟ
ไม่รู้มันอะไร
ตัดตรงนี้
แต่
จะเอาอะไรดีครับจะเอาอะไรดีครับ
ขอกาแฟสองถ้วยเอ้ยสามถ้วยครับ
นี่เพิ่งมาเนี่ยนี่ตัดอีกแล้ว
มีชาเย็นแล้วก็มีชาเขียวครับจะเอาอะไรครับ
มากี่วัน
ชาเย็นครับ
ไม่ทราบว่าลูกค้า
มี ชาธรรมดาใช่ไหม ชานี้หรือเปล่า
ไม่ทราบว่าลูกค้าสั่งอาหารบดี
ใช่ครับใช่ครับ
มาที่ไหนเหรอ
โอเคเอาไป
ครับ
โอเค
โอเคครับดีมากครับจ่ายตังค์
ฮะ
โอเคจ่ายแล้วโอเคตัดคลิปตรงนี้
จ่ายตังค์
แล้วจะไปยังไงวะ ลูกค้าเรา ลูกค้าเราสั่งเบอร์เกอร์แล้วเบอร์เกอร์แล้วเหมือนมันไม่รู้เหมือนลูกค้าลืมไป ลูกค้าบอกว่าอยู่มหาสมุทรที่มหาสมุทรทะเลเลยครับที่แล้วบอกว่าอยู่บนเรือยอ
แหละ
เอาตายเสร็จเลย
บอกว่าอยู่ที่เรือยอ
ฉันเจ็บฉันเจ็บฉันโดนยิงจริงๆด้วย
นี่
ฉัน
ตรงนี้
ใครยิงเนี่ย
ต้องนี่อ่านว่าหมา
ไม่รู้ฉันก็ล้มขึ้นมาเลย สงสัยมีคนอยู่ด้านหลังฉันแล้วยิงตุ้มทีเดียว
อันนี้เปล่าวะ
เราล้ม
ที่ชาแนลบอก
พาเราไปโรงพยาบาลหน่อยเราเจ็บท้องแล้วเจ็บเท้าอุ้มเราหน่อย
โอเคโอเค
ชาแนลที่ขี่คนนั้นไงบอกว่า
อุ้ม เราพาไปโอ้ย
ตัวหนักมาก โอ้โหตัวหนักมาก
อ๋อใจ
หนักไป2 กิโล พาไปหน่อย ตัวฉันหนักไหม
โอ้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 ทำไมเดินอย่างนี้เนี่ยโอ้ยโอ้ยเดินอย่างนี้
มันหนักไง
ไปเดิน
ฉันหนัก80 โลเลือดสัตว์
รถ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 
พาเราไปนอนโรงพยาบาลหน่อยเออพวกเราจะตัดตรงนี้นะเราตัด อะไรตัดฉากเดิมตึ๊บ
มาถึงแล้ว
โอ้ย
อืดหนักเกินหนักเหลือเกินโอ้ย
โอ้ย
หนัก
เก็บจะเกิน นอนก่อนนอนก่อนนอนไง
เออ
หมออยู่ไหนเนี่ยหมอมาเร็วสิ
คุณเป็นไรบ้างครับ
เออผมโดนยิงที่เท้าแล้วก็ตรงพุงข้างล่างครับ
อ๋อโอเคครับได้เลยครับ
รีบผ่าตัดเร็วๆเดี๋ยว
เดี๋ยวผมรักษาให้ครับ
ผมตาย
เดี๋ยวผมเอาลูกกระสุนใส่เพิ่มนะครับ
แหว
นี่ครับ
โอเค
นี่ครับโอเคก็เอาดีครับ
เออก็รู้สึกเจ็บๆ
แล้วก็ ฉีดยา เดี๋ยวหมอหาเข็มฉีดยาก่อน
เออคุณหมอครับ แล้วผมจะอยู่ที่นี่กี่วันครับ
ครับ สวัสดีเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ10 ชั่วโมง
วันเดียว โอเค เดี๋ยวนอนวันเดียว
ดูผ่า ครับ
นอนวันเดียวนะ
ลูกกระสุนมันเข้าไปในตัวผมต้องผ่าตัดออกมา ผ่าตัด
อืมตัด เจ็บเจ็บได้เกินเออ
ผ่าตัด โอเคออกมาได้แล้วแล้วก็ฉีดยาหายาก่อน
เออ แต่ยังลุกไม่ได้เลยเพราะว่าผมต้องนั่งนี้ไป เพราะว่าผมยังเดินยังรู้สึกเดินไม่ได้ ตอนเดินแล้วมันขามันเจ็บเจ็บ เจ็บพุงว้ายรู้สึกพุงหายแล้วตอนนี้แต่ขาที่ยังไม่หาย
ฉีดยา
คุณหมอ
แล้วก็ไปเอาเนื้อมาแล้วก็เอามาติด
ผม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ว้ายอยู่ได้แล้ว เขาจะขอบคุณมากเลยนะครับหมอ เอาเงินไป
ครับ2 ล้าน
แพงกันไหมครับ
เพื่อมันต้องรักษา
อ่ะเนี่ย2 ล้านเนี่ยเอาไปอ่ะเอา2 ล้านไป
โอ้แค่นั้นเองเหรอ
อืม
อันนั้นมันเลือด2 ล้านเลยเหรอโอเคเอาละ
ได้ 2 ล้าน มัดเอาไว้เพื่อรู้สึกหายแล้ว
เอ้ยเสร็จยังเสร็จแล้วเหรอ
เออเสร็จแล้ว
โคตรนานเลย
เจ็บขาหมดเลย
นานมาก แล้วครูบอยไปไหน
เฮ้ย กูบอยหายไปไหนแล้ว อ๋อ รถฉัน
โอเคไหม
ไปเอารถไปเอารถฉันแป๊บหนึ่ง
โอเคโอเค ได้เลย โอเคต่อละ เดี๋ยวมาต้มไหม
อืม
ลบไป
เอาเอ
วีวี
มันจะเกิดอุบัติเหตุนะ
กว่า
ตัดฉากไปที่ครูบอย นะ โอเค เออกูเดี๋ยว ไหมครับคุณเป็นอะไรไหมครับ คุณเป็นอะไรไหมครับ หลับอยู่หรือเปล่า
แต่ขอตัดตรงนี้ได้ไหม
ทำไมเหรอ โอเคได้
เพราะแบตเราเหลือ5
อ๋อ
เดี๋ยวตอนอันนี้เสร็จเดี๋ยวเรา เดี๋ยวคลิปเลยนะ
เออ อ่ะเดี๋ยวเราจะปิดเดี๋ยวเราจะปิดคลิปตรงนี้เลยนะ
เดี๋ยวต่อเลยต่อ
โอเคสำหรับวันนี้ อันนี้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้ก็คือคุณครูบอยตอนนี้ได้บาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยรถชน แล้วไฟไม่ใช่ขับรถอยู่ดีจู่ๆก็ไฟไหม้ มาดูตอนหน้ากันนะครับ ตอนหน้าก็จะอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ย้ายเมือง โอเค ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าทุกคนชอบก็กดไลค์กด subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดจากคลิปต่อไปนะบ๊ายบายเจอกัน
ไปดูหน้าตาก่อน
คลิปหน้าครับบ๊ายบาย บายครับ
บาย
เจอกัน EP หน้า